การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทวีวัฒน์ ข่วงทิพย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ประวัติส่วนตัว นายทวีวัฒน์ ข่วงทิพย์ ภูมิลำเนา บ้านกุดบาก ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร การศึกษาปริญญาตรี วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต คบ สาขาวิชาฟิสิกส์ สถาบันราชภัฏสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การศึกษาปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต คม การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา จัดการศึกษาตามมาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน คนดีสีกุดบาก เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์งามตา รักษาสิ่งแวดล้อม มีพร้อมเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนชายหนึ่งคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนชายสามคน ข้าราชการครูชายยี่สิบห้าคน หญิงสามสิบแปดคน พนักงานราชการชายสองคน หญิงสองคน ครูอัตราจ้างงบเขต ชายหนึ่งคน หญิงสองคน ครูอัตราจ้างงบโรงเรียน หญิงหนึ่งคน วิทยากรท้องถิ่น หญิงหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หญิงหนึ่งคน ช่างปูนสาม ชายสองคน พนักงานบริการทั่วไป ชายสองคน หญิงหนึ่งคน รวมชายสามสิบหกคน หญิงสี่สิบหกคน ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ชาย หนึ่งร้อยห้า คน หญิง หนึ่งร้อยสิบหก คน รวม สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน จำนวนห้องเรียน หก ห้อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ชาย แปดสิบ คน หญิง หนึ่งร้อยสิบหก คน รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน จำนวนห้องเรียน ห้า ห้อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ชาย เก้าสิบห้า คน หญิง หนึ่งร้อยสิบ คน รวม สองร้อยห้า คน จำนวนห้องเรียน หก ห้อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ชาย หนึ่งร้อยสิบสอง คน หญิง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน รวม สองร้อยห้าสิบ คน จำนวนห้องเรียน เจ็ด ห้อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ชาย หนึ่งร้อยสี่ คน หญิง หนึ่งร้อยสามสิบ คน รวม สองร้อยสามสิบสี่ คน จำนวนห้องเรียน หก ห้อง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ชาย หกสิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน จำนวนห้องเรียน หก ห้อง รวมทั้งสิ้น ชาย ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน หญิง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน รวม หนึ่งพันสามร้อย คน จำนวนห้องเรียน สามสิบหก ห้อง หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารวิชาการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่สอง มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ ตัวชี้วัดที่สอง มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัยการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่สอง มีการดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่สองมีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหาร